กาฟิล
ว่ายังไงแก
ฉันอกหักแล้วอ่ะ ทำไมต้องเป็นฉันด้วยอ่ะ
โธ่แกสวยๆอย่างแกหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ไหม
ฉันขอบคุณแกมากด้วยที่แกมาหาฉันอ่ะ
โธ่แก ยังไงฉันก็ต้องมาอยู่แล้วเพื่อนฉันอกหักทั้งคนนะแกน่ะมันเพื่อนสนิทของฉันเลยนะยังไงฉันก็อยู่ข้างแกอยู่ละมาเรามาฉลองความโสดให้แกกัน ชนนะ ใครมา
ไม่รู้เหมือนกันนะแกเดี๋ยวฉันไปดูเอง
โถ่ย
คุณมาทำไมอ่ะเราเลิกกันไปแล้วนะ
ผมมาเก็บของนะ
อ๋อ งั้นคุณยืนรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปเก็บให้เอง
มาเร็วมากไหนเอามาดูสิ โอ้ สวยมากเลยอะ
ถ้าแหวนวงเนี้ย ไปอยู่ในนิ้วมือของแต้มดาว แต้มดาวคงจะสุดมากๆแน่ๆเลยอะ
แล้วนี่ช็อปวัดไซส์มาดีหรือเปล่าเนี่ย ห้าจุดห้า แน่นะทำไมมันดูเล็กๆอะ
ชัวร์สิ ฉันอะ insert มาแล้ว แต่นิ้วฟิลกับนิ้วแต้มดาวไซส์ว่าพอกันนี่ ไหนขอลองดูหน่อย
จริงด้วย
ใส่ได้จริงด้วย
สวยแล้ว
จริงๆแล้วฉันรักเขามาก แต่ตอนนี้ก็เกลียดมากเช่นกัน คงเหมือนที่คนเคยบอกว่าทั้งรักทั้งเกลียด ฉันอยู่ในอารมณ์ประมาณนี้เลย ผู้ชายมักเห็นแก่ตัว คบกันมาหลายปี แต่พอพูดถึงเรื่องแต่งงานกลับเมินเฉย
โอ๊ย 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 โอ๊ย
ออกสักทีสิ
โอ๊ยอย่าใจร้อนสิอุ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยนี่
ออกสักทีสิ
นี่พวกเราทำอะไรกันอะ
เฮ้ย
แก
แต้มดาวคุณฟังผมอธิบายก่อนนะ
คือ ใช่ใช่ใช่แกใจเย็นๆก่อนนะ
จะให้ฉันใจเย็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ให้ฉันใจเย็นได้ยังไงฮะ นี่อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนแอบไปคบกันลับหลังฉันนะ
ไม่ไม่ไม่คือฉันฉันรู้นะแต่ว่าฉันก็เจ็บเหมือนกัน
ไม่ใช่เลย
เพราะชอบนั่นแหละ
เฮ้ย
เพราะเธอเลยนี่เลิกกันยังไม่ถึงเดือนนี่แกเล่นฟาดเพื่อนฉันไปอีกคนแล้วงั้นเหรอ
คือเขาเขาแค่
แต้มดาวมันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นเลยนะ
ไม่หุบปากนี่
แก
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
แกใจเย็นๆก่อน
ไม่ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกสองคนแล้ว
แต้มดาวคุณฟังช็อปอธิบายก่อนนะ
ใช่ใช่แกฟังช็อปอธิบายก่อนนะ
จะให้ฉันฟังอะไรอีกอะออกไปออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
ช็อปนายก็พูดไปสิ
ออกไป
จะให้ผมพูดได้ยังไงล่ะ
แต่เขากำลังจะไล่นายออกไปอยู่แล้วนะ
ฉันถูกเพื่อนรักและแฟนหักหลัง ทั้งโกรธ ทั้งเสียใจ และผิดหวัง มันตีอยู่ในหัวเต็มไปหมด เรื่องราวความรักของฉันจะเป็นยังไงต่อไป ฉันเองก็ไม่อาจรู้ได้เลย ฉันคิดว่าแกคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันด้วย
แกคือเมื่ออาทิตย์ก่อนอะช็อปเขามาหาฉันที่บ้านแล้วก็
นี่ เขาไปหาแกถึงบ้านเลยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
นี่แกคงมีอะไรกันแล้วอะสิ เพื่อนรักที่เป็นชู้อย่างแกนี่เลวจริงๆเลยอะ
คือฉันแค่อยากจะ
นี่แกต้องการอะไรอะฮะแกก็รู้อะว่าฉันรักช็อปแค่ไหนอะ
ใช่ฉันรู้
นี่นี่แกก็รู้อะว่าฉันวางแผนอนาคตไปหมดแล้วสุดท้ายมันก็พังหมดแล้วเนี่ย
คือฉันรู้ฉันรู้หมดทุกอย่างเลยเพราะอย่างนี้ไงฉันก็เลยต้อง
ฉันน่ะ รักช็อปมากเลยนะเว้ยสุดท้ายฉันก็นึกว่าช็อปจะขอฉันแต่งงานที่ไหนได้อ๋อเขาก็เลิกกับฉันแล้วไปคบกับแกนี่ไง
คือมันไม่ใช่อย่างนั้น แต้มดาวแต้มดาว แต้มดาว แก
ตอนนี้ฉันรู้สึกดีมาก ฉันไม่อยากตื่นจากความฝันนี้เลย ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือน ช็อปกำลังโอบกอดฉันไว้ มันอบอุ่นมากเลย
ฟื้นแล้ว
แต้มดาวคุณเป็นยังไงบ้าง
อะไรเนี่ยนี่ฉันจับได้ว่าพวกแกสองคน
แกเป็นยังไงบ้าง
แหวนแต่งงานเหรอ
ฟิลผมบอกให้คุณซ่อนไว้ไง
นี่พวกแกสองคนฉันไม่อยากเจอพวกแกสองคนอีกแล้วรู้ไหมว่าฉันอะเสียใจแค่ไหนอะ
แต้มดาวผมเองก็เสียใจเหมือนกันนะ
ฉันก็ยังรักคุณนะทั้งๆที่เราเลิกกันไปแล้วอะ
ผมก็รักคุณเหมือนกัน
แต่คนที่คุณจะแต่งงานด้วยก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่นะโอ๊ยเอายังไงดีวะเนี่ย
คือไม่ต้องปิดบังแล้วบอกความจริงไปเลย
เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกอย่างให้คุณฟังเอง
ไม่อะไม่ต้องแล้วไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วฉันพอแล้ว ฉันจะไปเอง
แต้มดาวแกอย่าพึ่งแกฟังฉันก่อน
แต้มดาว เดี๋ยว
เซอร์ไพรส์ยินดีด้วยนะ
เดี๋ยวนะคะนี่ทุกคนมาทำอะไรกันคะเนี่ย
อ้าวแล้วแกตอบตกลงแต่งงานไปหรือยังล่ะ หรือว่ายังไม่ได้ขอ
เดี๋ยวนะคะ เออ เดี๋ยวนะคะ แต่งงานเหรอ มันเรื่องอะไรกันนะคะ มีใครอธิบายให้ฉันได้บ้างคะ
คือผมขอให้กาฟิลเข้ามาช่วยผมเพื่อขอคุณแต่งงานยังไงล่ะ ผมพูดออกไปแล้ว
เออ แล้วเรื่องแหวนล่ะคะ
คือผมอยากทำให้มันมั่นใจว่ามันจะใส่กับนิ้วของคุณได้อะก็เลยให้กาฟิลเขาลองใส่ก่อน แต่มันดันไปติดกับนิ้วของกาฟิลก่อนอะ
ก็เราสองคนนะแกใส่แหวนไซส์เดียวกันไง ห้าจุดห้า
แล้วทำไมไม่อธิบายให้ฉันเข้าใจตั้งแต่แรกล่ะ
โอ้โหพวกเราพยายามจะอธิบายคุณเป็นร้อยรอบเลยนะแต้มดาว
แต่แกไม่ฟังเลย ฉันสองคนน่ะพยายามจะสร้างซีนให้เหมือนในหนังที่แกชอบอ่ะ
ใช่ พวกเราพยายามที่จะเซอร์ไพรส์คุณเลยนะแต้มดาว
อุ๊ยมันเหมือนฝันมากเลยอะ นี่ฝันร้ายในที่สุดก็หายไปแล้ว
ผมสัญญานะ ว่าผมอ่ะ จะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจ
พวกเราน่ะอยากเห็นแกมีความสุขจะตาย แป๊บนึงนะ
งั้น แต่งงานกับผมนะ
โอ๊ย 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 ใกล้จะออกแล้วใกล้จะออกแล้ว
กาฟิล
เฮ้ยรอแป๊บนึงนะ ออกแล้ว แหวนแต่งงานนะแก
แหวนมาแล้ว แล้วแต้มดาวล่ะครับ แต่งงานกับผมไหมครับ
ได้ค่ะ ในที่สุดความรักของฉันก็จบลงอย่างสวยงาม
ช็อปเราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะบัว
อยู่กับช็อปอะไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะบัวมีแฟนใหม่แล้วด้วยเขาเป็นถึงนักธุรกิจใหญ่แล้วเขาก็รวยมากด้วย ไม่เหมือนช็อป
แต่ว่า บัว
ไม่ต้องมายื้อหรอกนะ บัวไปคบกับช็อปแล้ว
ดีเลย ช็อปก็มีเรื่องอยากจะบอกบัวเหมือนกัน ช็อปอะก็มีแฟนใหม่แล้ว
นี่ นี่แกนอกใจฉันเหรอ
ที่เธออะยังนอกใจลับหลังฉันเลย
แล้วไหนอะแฟนช็อป
นั่นไง มาพอดีเลย คุณครับ
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ช่วยผมด้วยนะครับไม่งั้นผมตายแน่
แล้วให้ฉันช่วยอะไร
พอดี ผมจะบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นนะครับ ผมจะบอกเลิกเขาเขาไม่ยอมเลิกกับผมคุณช่วยเป็นแฟนผมหน่อยนะครับ
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างเนี่ยคุณ
คือ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับอยู่เฉยๆแล้วก็แค่แกล้งเป็นแฟนผมแค่นั้นเอง นะครับ
แกล้งเป็นแฟนเหรอ อ่ะ
มาเลยครับ นี่ไงบัว แฟนใหม่ของช็อปเอง
ก็เหมาะสมกันดีนี่ คนอย่างช็อปอะเหมาะสมกับผู้หญิงบ้านๆแบบนี้แหละ มีปัญญาหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ผมต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยเหลือผม ว่าแต่ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ฉันชื่อมิวค่ะแล้ว
อ๋อผมชอบนะครับ พอดีผมโดนผู้หญิงคนนั้นบอกเลิกครับ แล้วผมกลัวเสียหน้า ก็เลยต้องให้คุณมาช่วยแบบนี้แหละครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะถือว่าช่วยกัน
เออว่าแต่คุณเป็นยังไงมายังไงเหรอครับถึงมาอยู่ที่นี่ได้
พอดีฉันมาจากต่างจังหวัดอะค่ะแล้วฉันก็กำลังจะมาหาญาติที่อยู่แถวนี้แต่เห็นคนแถวๆนี้บอกว่าญาติฉันย้ายออกไปหมดแล้วฉันก็เลยกำลังหาที่พักอยู่แต่ยังไม่มีที่ไหนว่างเลยก็เลยไม่รู้จะไปไหนต่อดีอะค่ะ
เอาเป็นแบบนี้ไหมครับ คุณมาอยู่บ้านผมก่อนบ้านผมอะอยู่ใกล้แค่นี้เอง ไว้คุณหาญาติหรือเจอที่พักเมื่อไหร่อะคุณค่อยย้ายออกไปก็ได้
แต่มันจะดีเหรอคุณคุณเองก็เป็นผู้ชายแล้วฉันก็เป็นผู้หญิงด้วยมันจะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ถือซะว่า ผมตอบแทนที่คุณช่วยเหลือผมนะครับ
ก็ได้ค่ะ
งั้นเชิญเลยครับ เชิญครับ
อ้าวพี่ช็อปกลับมาแล้วเหรอ แล้วนี่ใครอะพี่
อ๋อเนี่ย คุณมิ้วเป็นผู้มีพระคุณของพี่เอง เขาจะมาอยู่กับเราสักระยะหนึ่งอะยังไง ฝากแกคิวดูแลเขาด้วยแล้วก็แนะนำบ้านหลังนี้กับเขาด้วยนะ
ได้สิพี่
อ๋อคุณมิ้วครับนี่คิวเป็นน้องชายของผมเอง
ดีที่รู้จักนะพี่
ค่ะ
ยังไงก็ตามสบายนะครับแต่ผมขอตัวก่อน
โอ้ย บ้านหลังใหญ่มากเลยอะนี่อยู่กันสองคนเหรอ
ใช่พี่ พี่ช็อปอะเพิ่งได้มรดกจากแม่บุญธรรมมา
แปลกนะรวยขนาดนี้แล้วแฟนเขาจะบอกเลิกเขาทำไมอะ
อืมไม่รู้เหมือนกันนะพี่ สงสัยนางยังคงไม่รู้อะว่าพี่ช็อปอะเพิ่งได้มรดกไป งั้นเดี๋ยวไปดูห้องกันไหมพี่ ไปเลือกห้องนอนกัน
ทางไหนนะ
ทางนี้เลย โอ้ยพี่ช็อปมันนั่งเมาตรงนี้อีกละภาระน้องชัดๆโอ้ย
อืม
มานี่ลุก
อ๋อ ใครวะ
โอ้ย ลุกไป
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ยอย่าบ่นโอ้ย
พรุ่งนี้กินอะไรเดี๋ยวพี่ทำให้กิน
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ เอาอีกแล้วพี่มิวดูสิ เมาหัวลาน้ำทุกวันตั้งแต่เลิกกับพี่บัวเนี่ย ปกตินางไม่เคยกินเหล้านะ
หรอ เขาเมาอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช่พี่ น้องอ่ะต้องมาช่วยทุกวันเลยแต่วันนี้ฉันไม่ช่วยหรอก น้องไปนอนก่อนนะพี่
โอ้ เอาเรื่อง
อืม เป็นไงวะ
เอ้า คุณช็อป คุณช็อปคะ คุณช็อป
อืมไปอะ
โอ้ ย อะไรเนี่ย เข้าไปนอนในห้องดีๆไป
อืมบัว
คุณช็อปลุกขึ้นแล้ว
อืมไปไหน
เร็วๆไป
ไปอยู่บ้าน
ไม่ได้ เข้าไปนอนในในห้อง
เหรอ ห้องห้องใครอะเนี่ย
ก็ห้องคุณนั่นแหละ
เหรอ
เอาทุกวันเลยคุณช็อปเนี่ย
อืม
มา
อืมทำอะไร
ก็เช็ดตัวให้คุณไง
อืม อืม
เลิกกินได้แล้วนะ กินแล้วก็เมาไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
บัวเหรอ บัวใช่ไหม
บัวอะไรคุณ ไม่ใช่บัว
บัวกลับมาหาฉันแล้วเหรอ บัว โอ้ย อืม
น่าเบื่อจริงๆเลยหนีเสือปะจระเข้จนได้ฉันนะอุตส่าห์หนีจากชอบจนๆมาเจอนักธุรกิจจอมปลอมอีก
เดี๋ยวบัว แกว่าช็อปมันจนเหรอ
อืม
แกตกข่าวอะไรหรือเปล่า ช็อปอะมันเพิ่งได้รับมรดกนะ
ฮะจริงเหรอ
ได้รับมรดกจากแม่เลี้ยงมั้ง เห็นว่าได้คฤหาสน์หลังงาม แล้วก็เงินสดอีกนับไม่ถ้วนเลยนะ แกพลาดแล้วบัวที่เลิกกับช็อปมันอะ
ช่วงนี้ช็อปหล่อขึ้นเยอะเลยนะดูสิหน้ามีออร่ามากเลยอะไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงบัวไหม
ขอบคุณนะที่พาพี่ไปเที่ยววันเนี้ย
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่ พี่ช็อปนี่มันอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าพี่จะกลับไปคบกับไอ้ผู้หญิงเห็นแก่เงินแบบเนี้ยพี่จำวันที่มันบอกเลิกไม่ได้เหรอว่ามันพูดอะไรกับพี่ไว้บ้างอะ
นี่ พูดเกินไปแล้วนะ จริงๆอ่ะฉันกับช็อปอ่ะก็แค่ทะเลาะกันนิดหน่อยแต่ตอนเนี้ยปรับความเข้าใจกันแล้วจ้ะแล้วเขาก็ไม่เคยลืมฉันด้วยเขารักฉันคนเดียว
มันจะมากเกินไปแล้วนะแล้วพี่จะเอาพี่มิวไปไว้ที่ไหนอะฮะพี่ช็อป
อ่ะอ่ะ อย่าพูดแบบนั้นสิจ้า ก็แค่เมียบังเอิญอะ ช็อปเขาไม่สนใจหรอกจ้ะเขาอะเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พี่ช็อปพี่จำไม่ได้เหรอ ว่าวันที่พี่เมาอ่ะพี่มิวอ่ะคอยดูแลพี่ตลอดแล้วพี่ยังจะคบกับอีผู้หญิงหน้าด้านแบบนี้อีกเหรอ
นี่ไอเด็กเมื่อวานซืน
ทำไมฮะ
หยุด หยุดกันได้แล้ว หยุดกันทุกคนนั่นแหละ ในเมื่อบัวกลับมาแล้วอะ เดี๋ยว ฉันจะออกไปเอง
ไม่ได้นะพี่มิวทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่อ่ะทำไมอ่ะพี่ก็บอกเขาไปสิว่าพี่ท้องอ่ะ
คิว
ฮะ
ฮะ
ท้อง
ท้อง
<laughs> ไม่ต้องไปสนใจหรอช็อปมันน่าจะกู่เรื่องขึ้นมาอยากจะได้สมบัติช็อปละสิ
บัว เอาแบบนี้นะผมฟังคุณพูดมาเยอะแล้วทีเนี้ยคุณอะฟังผมพูดบ้าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมก็เพิ่งรู้ใจตัวเองว่าผมรักมิวแค่ไหน
ช็อป
แล้วตอนเนี้ย มิวเขามีลูกให้ผมด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะบัวเรายังเป็นเพื่อนกันได้นะ
ใครจะอยากเป็นเพื่อนกับคนอย่างแกฮะ ที่จะเอานางชั้นต่ำหน้าด้านแบบเนี้ยมาเป็นเมียไม่เอาหรอกเว้ย เฮ้ยออกไป
มิว ผมขอโทษนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมไม่เคยแสดงความรักกับคุณเลยอะ จนผมเกือบจะเสียคุณไป แต่ผมสัญญานะว่าต่อไปเนี้ย ผมจะรักคุณให้มาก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 
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่มิวรู้ว่าคุณรักมิว มิวก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณนะ